โยมเป็น
ผมเป็นประธานรุ่นของ
โยมชื่อนี้หรือเปล่า
นักเรียนรุ่น 68ครับ เขียนชื่อเหรอท่าน
ไม่ใช่นี่ชื่อคุณโยมไหม ชื่อคุณโยมไหม
ถูกต้องครับพลเรือเอกสุรพงษ์ชระ
ไม่ถูกต้อง เช่น
<laughs>
คิดว่าพร้อมกันแล้วนะ อาตมา เป็นเจ้าวาด พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ ที่นั่งอยู่ณบริเวณนี้ รวมทั้งแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาของวัดนี้ ขอแสดงความยินดี กล่าวต้อนรับ คณะ ของคุณโยม มาขอใช้คำว่าคุณโยม ที่มาเยี่ยมสวนโมก โดยมีคุณโยมพลเรือเอกสุรพงษ์ชระอำ เป็นประธาน มาเยี่ยมสวนโมกถือว่า มาให้เกียรติ สวนโมกซึ่งเป็นวัด ของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาส ขณะนี้ มานี่เป็น เจ้าวาดอยู่ อามานี่มีอายุ87 ปีแล้ว อามาเป็นชาวเกาะสมุย มาอยู่ที่นี่50 กว่าปี มาบวชมาแล้วก็66 ปี67 ปีปีนี้ ก็มาอยู่ที่นี่ได้เห็น ญาติโยมผู้คน มาเยี่ยมสวนโมกอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนที่พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระธาตุ ไม่สบาย ไปพักอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช สมัยนั้น เรียกว่าพลเรือเอก ท่านหนึ่งถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าชื่อสุรเชษฐ์ทัศนะก็อย่างเนี้ย เป็นผู้บัญชาการ ทหารเรือ ให้ลูกน้อง ไปคอยดูแล ความสะดวกให้ความสะดวกแก่ท่านอาจารย์ จนกระทั่งท่านอาจารย์ กลับมามรณภาพที่วัดเป็นเวลา หลายปีแล้ว นอกจากนั้น นายทหารเรือ ไม่อยู่คนหนึ่งตอนนี้เกษียณอายุแล้ว รู้สึกว่าพลเรือเอกสามารถ เคย พานายทหารเรือมาเยี่ยมที่นี่ หลายครั้ง มาก็จำไม่ได้ หลายต่อหลายคนที่มาเยี่ยมสวนโมก ในครั้งนี้คณะของคุณโยมมาเยี่ยม สวนโมก มาขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะสวนโมกเป็นวัดของพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระธาตุ ท่านมรณภาพไปแล้ว20 กว่าปีแล้ว แต่ว่าพวกเราก็ช่วยกันรักษา วัด ของท่านอาจารย์พระธาตุให้คงสภาพเดิม ท่านอาจารย์พระธาตุท่านมีหลักว่าเป็นอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง นั้นที่สวนโมกก็พยายาม ปฏิบัติอย่างนั้น ท่านอาจารย์ต้อนรับแขก ก็ต้อนรับกันที่ลานหินโค้ง ที่ตรงนี้นี่เอง ท่านอาจารย์พระธาตุท่านบอกว่า ไม่ใช่ไม่ให้เกียรติ แต่ความจริงเป็นการให้เกียรติอย่างยิ่ง เป็นการต้อนรับ บนสถานที่ ที่คล้ายกับ ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงเป็นอยู่ ถ้าเราเป็นชาวพุทธ ก็ทราบกันดีว่า พระเจ้าประสูติกลางดิน ตรัสรู้กลางดิน สอน กลางดินปรินิพพานกลางดิน ท่านอาจารย์จึงใช้ บริเวณนี้ คล้ายๆกับที่พระเจ้าเคยทรงเป็นอยู่แต่ว่าให้เกียรติสูงสุด มาต้อนรับคณะ ของคุณโยม เนี่ยอยากจะ เล่าสภาพวัด ปัจจุบันนี้ วัดนี้ ชื่อของวัดที่วัดธารน้ำไหล แต่ว่าที่คนรู้จัก ก็ในนามว่าสวนโมกขพลาราม เนื้อที่ของวัดประมาณ300 กว่าไร่เป็นสภาพป่า นอกนั้นก็มีป่าของรัฐอีกประมาณ400 ไร่ รวมกันแล้วเป็นที่ป่าก็ประมาณ 600-700 ไร่ นี่คือสวนโมก วัดธารน้ำไหล และมีสวนโมกอีกแห่งหนึ่งคือสวนโมกนานาชาติ ท่านอาจารย์สร้างขึ้นมา ในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระชนมายุ 60 พรรษา ท่านอาจารย์สร้างสวนโมกนานาชาติถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวง เดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นที่อบรม โดยเฉพาะชาวต่างประเทศ ฝรั่งทั่วโลก มาอบรมที่สวนโมกนานาชาติ ที่มาอบรมแล้วเข้าใจว่าไม่น้อยกว่า 30,000 คน ปีหนึ่งก็ราว 1,000 คนอยู่ที่สวนโมกนานาชาติ แล้วก็บางส่วนเป็นที่อยู่ของโยมผู้หญิงที่ว่าธรรมมาตา อีกส่วนหนึ่งเป็นที่อยู่ของพระต่างประเทศอาสมธรรมทูต นี่คือสวนโมกที่อยู่ที่ชัยยา แล้วก็มีสวนโมกอีกแห่งหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับที่นี่ ก็สวนโมกหอจดหมายเหตุ นี่เพิ่งเกิดที่หลัง เนื่องจากลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์มองเห็นว่า งานของท่านอาจารย์โดยเฉพาะ มีอะไรหลายๆอย่างที่ท่านทำเอาไว้ เป็นพวก หนังสือตำรา ถ้าเก็บไว้ที่สวนโมกจะเสียหายมาก ก็ไปเก็บไว้ที่กรุงเทพ เรียกว่าสวนโมกหอจดหมายเหตุ ที่สวนจตุจักร นี่คือสวนโมกที่ยังผูกพันกันอยู่ นอกนั้นเป็นเครือข่าย มีพระสงฆ์เคยมาอยู่ที่สวนโมกไปอยู่ที่นั่นที่นี่ภาคนั้นภาคนี้ ทั่วประเทศ รวมทั้งต่างประเทศนี่เป็นเครือข่าย ไม่ได้ผูกพันกันโดยตรง นี่คือสภาพ สวนโมก ปัจจุบันนี้ก็มีคน เข้ามาเที่ยวสวนโมก ปีหนึ่งก็ หลายแสนคน แต่ว่าทั่วๆไปที่เข้ามาก็มาเข้ามาดูมาชม แต่ว่ามีส่วนหนึ่ง เข้า มาเพื่อมาร่วมปฏิบัติธรรม ที่นี่มีกิจกรรม ของพระสงฆ์ พระสงฆ์ปีนี้จำพรรษา ในสวนโมกแห่งนี้ ประมาณ60กว่ารูป แต่ว่าสังกัดพระสงฆ์ที่จังสังกัดอยู่ในสวนโมก วัดสวนโมกก็เกือบ100 รูป เราก็มีกิจกรรมในวัด ตื่นเช้าขึ้นมาพระสงฆ์ก็มาทำวัด ที่ตรงนี้ทำวัดเช้า แล้วก็นั่งสมาธิ ตอนเช้าเช้า เวลาบ่ายโมงบ่ายสองโมง พระสงฆ์ แม่ชีมันอุบาสกบาสิกามานั่งสมาธิวันนี้ก็เพิ่งนั่งสมาธิจบไป เวลาบ่ายโมงบ่ายสองโมง ได้เวลา ตอนเย็นทำวัดเย็น ขวางธรรม ทำอย่างนี้ทุกวันนี่คือกิจกรรม ก็พยายาม เป็นอยู่อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาส เคย ทำตัวอย่างเอาไว้ว่าเป็นอยู่อย่างต่ำมุ่งกระทำอย่างสูง เนี่ยเมื่อคุณโยมเข้ามาแล้ว ถ้ามีเวลา จะไปดูตรงนั้นตรงนี้ก็มี หลายๆแห่งที่ท่านทำเอาไว้ โดยเฉพาะผลงานของท่านอาจารย์พุทธทาส เก็บไว้ที่ศาลาธรรมโคตร อัฐิของท่านก็เก็บไว้ที่นั่น ถ้าคุณโยมจะเข้าไปไหว้ก็ได้ที่ศาลาธรรมโคตร นอกนั้นก็คือโรงมัทบทางวิญญาณ ท่านอาจารย์พุทธทาส สร้างขึ้นไว้เพื่อให้คน ได้มาศึกษาธรรมะโดยรูปภาพ เข้าไปดูรูปภาพและภาพแล้วก็จะสอนความรู้ให้คนดู แล้วก็มีภาพมากมาย ถ้าคุณโยมมีเวลา ก็ไป ดูได้ แล้วก็มีที่อื่น ถ้าต้องการไปดูโบสถ์ธรรมชาติ ก็อยู่บนภูเขาพุทธทอง ไม่มีตัวโรงโบสถ์ มีแต่เขตสีมา อยู่บนภูเขาพุทธทอง ที่วัดนี้ก็มีการบวช เนี่ยพระสงฆ์ที่นั่งกันบริเวณนี้ส่วนใหญ่ก็บวชกันที่วัดเนี่ย มีบวชกันทุกเดือนทุกเดือน เนี่ยเกือบ5 ปี ก็มีพระสงฆ์ ที่บวชรุ่นแรกๆก็5 พรรษา4 พรรษา เนี่ยสภาพของ สวนโมก มีเรื่องหนึ่งที่อามา อยากให้คนโยมทั้งหลายมาสนใจ งานของท่านอาจารย์ ซึ่งมาถือว่าสำคัญมาก คือปณิธาน ที่ท่านอาจารย์พระธาตุมุ่งมั่นจะทำ หนึ่ง ท่านจะพยายามให้คนเข้าใจ ว่าใจศาสนาของตนของตน ไม่ว่าเราเป็นชาวพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามให้เข้าใจหัวใจศาสนาของตนของตน สองพยายามทำความเข้าใจ ระหว่างคนที่นับถือศาสนาต่างกันให้อยู่กันได้ ดังนั้นที่นี่มีชาวคริสต์มีชาวอิสลาม มีคนนับถือศาสนาอื่นก็เข้ามาเยี่ยมมาชม บางครั้งก็มีการ เสวนาสัมมนา ระหว่างศาสนาต่างกันมันก็เคยมี และที่สำคัญที่สุด ก็พยายามดึงคน ออกจากวัตถุนิยม ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมาก ทางสวนโมก ท่านอาจารย์ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจ จะ ดึงคนออกจากวัตถุนิยม การที่คนจะ ออกจากวัตถุนิยมได้ ต้องเข้าใจ สิ่งที่ดีกว่า และอะไรที่จะดีกว่าวัตถุนิยมก็คือคำสอน ของพระพุทธเจ้า ก็โยมทั้งหลายก็คงทราบ ว่าเดี๋ยวนี้ฝรั่งทั่วโลก เขาถึงทางตันได้เหมือนกันเพราะวัตถุเขาเจริญ ก้าวหน้ากว่าเราแต่ถึงทางตันนั่นเขาก็มีปัญหา เรื่องจิตใจมาก อันนี้ฝรั่งมากขึ้นมากขึ้นทั่วโลก หันมาสนใจวิธี ของพระพุทธเจ้า ก็มาฝึกจิตเรียกว่าจิตภาวนา อันนั้นที่สวนโมก ก็พยายาม จะเผยแพร่ ความรู้ของพระพุทธเจ้า ก็หนึ่งพยายามให้เขาเข้าใจหัวใจ ศาสนา ก็เรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์เรื่องอายตนะเรื่องปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ปฏิบัติตัวระบบอานาปานสติ อานะหายใจเข้าอาปานะหายใจออก ระบบนี้ เป็นระบบที่ปฏิบัติง่ายๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้เตรียมหนังสือ ที่ท่านอาจารย์เคยบรรยายเอาไว้สำหรับ มอบให้เป็นของขวัญ แก่คนโยมไปคนละเล่ม โยมเอาไปอ่านดู และถ้าพยายามปฏิบัติ ก็จะ ได้ผล อยากให้คนโยมมาสวนโมก ได้โมก กลับไป คำว่าโมกไม่ได้หมายถึงสถานที่ แต่หมายถึงจิตใจเกลี้ยงเกลาสงบเย็น ก็ได้อย่างไรก็ดีพระสงฆ์ ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ มีความปรารถนาดี ก็อยากจะอำนวย อวยพร ให้คณะญาติโยมที่มาเหลือเวลาหลังจากนี้คุณโยมก็ไปเยี่ยมดูกันอันต่อไปนี้ขอให้คุณโยมทั้งหลายตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์ โสยานติธัมโมจะอายังอิทัตถิโตเปตานะปูชาจักตาโอลาระ พลัญจะภิกขุ อนุปเตนังตมเห หิปุญญา กตังอ นาปะกันติเตอัตตลัทธาสุขิตาวิรุณ พุทธราธเนอโรโกสุขิโตโห อิตาสา ยาติเปสาอัตตลัทธาสุขิตาวิรุณหา ทสาสเนอโรกาสุขิตาโห อิตาสา ยาติปิเต อัตตลัทธาสุขิตาวิรุณหา ทสาสเนอโรกาสุขิตาโหตตาสะเป ยาติปิภวตุสัพพมังคลังรัก โอสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุ เอนะตตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะตตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะตตาโสติภวันตุเต เสร็จแล้วเชิญคุณโยมไป ทำไงอ่ะขอให้คุณโยมรับหนังสือนะไปคนละเล่ม หนังสืออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ก็ประเทศหนังสือจะมอบให้โยม เอาเป็นที่ระลึกเอาไปอ่าน หนังสือ ให้ หนังสืออยู่ที่นี่ เอาไปแจก เอาไปแจก คุณโยมต้องการจะไปดูโรงเนี่ยศาลาธรรมโคก็ไปได้ถ้าอยากจะขึ้นไปบนโบสถ์ก็มีพระ นำไปได้จะขึ้นไหวหรือเปล่า อันนี้มีท่านสิงห์ทองมาอยู่ท่านอาจารย์พุทธทาสนานมาก ก็รู้เรื่องราวดีที่สวนโมก เอาไปคนละเล่มนะเอาไปคนละเล่ม เป็นหนังสือที่ดีมาก ถ้าอ่านเข้าใจ ถ้ามีเวลาไปดูโรงมณฑปทางวิญญาณด้วย ข้าไปโรงมณฑปข้าไปศาลาธรรมโคตรก่อนก็ได้ไปไหว้ท่านอาจารย์ มาทำบุญ
คณะขออนุญาตถวายปัจจัยแก่ท่าน
ขอบพระคุณเอาทำบุญกับวัดมาทำบุญกับวัด
ครับ
นี่เกษียณแล้ว
เกษียณ 6-7 ปีแล้วทุกคน
ดีแล้วดีแล้วก็
ครับ
รู้จักพลเรือเอกสามารถไหม
รู้จักเป็นรุ่นพี่2 ปี
นั่นก็เกษียณที่มาออกชื่อมันก็ได้ยินไหมพลเอกเรือเอกสุรเชษฐ์
ครับมี
มีไหม
ครับ
นั่นหลายสิบปีแล้ว
อันนั้นเป็นรุ่นพี่เยอะประมาณ10 กว่าปี
นอน
ครับ
ไม่จำชื่อท่านได้
ครับครับ
ประสงค์จะถวายหลวงพ่อท่านด้วย
ไป
เริ่มใส่เข้าในซอง
ครับ
ไปที่ไหนก่อนคุณบางคนพาไปนี่ก่อน ไปที่ศาลาธรรมโคตร